สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาปลูกมันหวานญี่ปุ่นที่เฮาเพาะไว้พันธุ์ซันสวีทเนาะทุกคน นี่ก็คือ ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วที่เฮาเพาะไว้ เพิ่นก็เกิดแบบนี้แล้วเนาะค่ะ แค่เอาหัวมาวางไว้แบบนี้เนาะ มันก็สิเกิดยอดขึ้นมาเองจังซี่เนาะ จังซี่ แล้วเราก็จะตัดไปปลูก อันนี้เป็นวิธีการปลูกมันหวานญี่ปุ่น อู้ นี่ยอดนี่งามขนาด ปลูกมันหวานญี่ปุ่นในถุงพลาสติกเนาะทุกคน แล้วก็จะมาตัดยอดมันหวานกันเลย ไม่ต้องตัดยาวนะคะทุกคน เพราะว่าสาเหตุที่เราไม่ตัดยาวก็คือ เราจะสามารถปลูกได้เลยเนาะ ตัดประมาณเท่านี้เนาะ นี่ก็คือลักษณะหัวที่เราเพาะไว้แล้วเขาก็จะแทงยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ยอดสีม่วงนี้ก็กำลังเกิดเนาะ ปลูกง่ายมากเลย มันหวานญี่ปุ่น นี่เราก็สามารถที่จะเด็ดอย่างนี้ไปปลูกได้เลย นี่ ยอดนี้ก็ปลูกได้แล้ว เพราะเขาแข็งแรงแล้วเนาะ ส่วนยอดนี้ก็ฝังไว้ต่อ ตัดอย่างนี้ เพราะว่าตรงนี้เขามีรากสีขาวแล้วนะคะ ตัดแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็คือยอดที่เขายาวแล้ว โอ้ ยอดนี้สวยงามมาก เพื่อนๆดู ยอดใหญ่มาก แข็งแรง แล้วก็จะมีผักบุ้งมาเกิด นี่ไม่ต้องตัดยาวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกเอง ยอดนี้ยาวเราก็ตัดได้สามท่อน หนึ่งท่อน สองท่อน สังเกตตัดให้ได้ตาบริเวณอย่างนี้นะคะ ตรงข้ออย่างนี้แล้วเขาจะเกิดรากเนาะ โอ้ นี่คือเขาเกิดอย่างนี้แหละ นี่เด็ดออกมาจากหัว ได้รากเยอะมาก อันนี้ก็คือติดแน่นอน นี่ก็เด็ดอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้ยังเล็กอยู่ เพาะไปอีก แต่ยอดใหญ่นี่คือได้แล้ว เราก็อยากจะลองทำกินเองดูนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเคมีอะไร เราอยากกินแบบปลอดสารพิษเนาะ นี่ อย่างนี้ นี่ก็คือหนึ่งต้น ได้ หลังจากนั้นเราก็จะเหลือไว้แบบนี้ต้นเล็กๆให้เขาได้ เติบโตอีกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยจะนำเขาไปเพาะปลูกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ ปล่อยให้เขา อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอันนี้ก็คือรากเขาโผล่ขึ้นมาเขาเตรียมจะลงหัวแล้วนะคะเนี่ยถ้ารากเขาโผล่อย่างนี้ แต่ตอนนี้เราจะทำเป็น ตัวแม่พันธุ์เขาเราก็เลยยังไม่เก็บเนาะทุกคน เราจะยังไม่เก็บเขานะคะ นี่ เราก็ถอนหญ้าออกช่วยเขาก่อนอย่างนี้ก็คือกำลังเกิดที่จริงเราจะปลูกทั้งหัวอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเรามีพันธุ์น้อยเราก็เลยต้องใช้วิธีเพาะตัวนี้ไปก่อนจากนั้นก็นำดิน กบเขาไว้สักเล็กน้อยนะคะเพื่อ และตรงที่เขาเป็นแผลอย่างนี้เขาก็จะ รักษาตัวเองไปเองนะคะ อันนี้ เนาะเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันเลย มันหวานซันสวีทที่เราเด็ดยอดมาเมื่อกี้นะคะแล้วเราก็เตรียมดินไว้ในถุงเรียบร้อยแล้วอันนี้คือดินกระสอบที่เราซื้อมากระสอบละ10 บาทเนาะ เราจะปลูกในนี้เลยเพราะว่าเป็นดินที่มีธาตุอาหารแล้วมันหวานญี่ปุ่นเขาก็ชอบ ดินร่วนซุยนะคะแบบนี้เราเตรียมไว้ เราก็จะเริ่มมาปักกัน นี่ปักลงนี้เลย อันนี้เรารดน้ำให้ชุ่มแล้วนะคะทุกคน ปลูกอย่างนี้ก็คือ นี่นะคะก็คือ ปลูกง่ายมาก เพราะว่าเขา เป็น เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทย ผลผลิตประมาณ90 วันนะคะเขาก็จะได้เก็บนี่ยอดนี้สวยมากก็ปักลงไปดินอย่างนี้เลย ปักตรงกลางนี้เลยนะคะประมาณ2ข้อมือเนาะก็คือ2นิ้ว อันนี้รากเขาเยอะมาก นี่เราก็จะ ทำเป็น เบ้าให้เขาก่อนนี่เขาพร้อมจะลงหัวนะคะนี่ก็คือรากเขาที่เขาอยากจะออกหัวแล้ว เดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายเขามาปลูกตรงนี้เนาะ นี่ก็คืออย่างนี้เสร็จแล้ว นะคะ นี่เนาะก็ปักตรงนี้เลย ประมาณถุงละ 2-3 ยอดนะทุกคน เพราะว่าเรา อยากได้หัวเขาเยอะเราไม่ต้องการหัวใหญ่เนาะเราต้องการหัวเล็ก พอที่จะ คือยอดหนึ่งก็เท่ากับ ต้นหนึ่งเลยนะทุกคน เราต้องการให้เขามี ออกหัวให้เราลูกเล็กๆเยอะๆ เราก็เลยใส่ถุงละ 4ยอดอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้4เง่าเนาะ ปลูกตอนนี้เป็นหน้าฝน เดี๋ยวใกล้ๆหน้าหนาวเราก็จะ ได้ผลผลิต แล้วก็ปลูกต่อไปเลย ปลูกง่ายมากนะคะทุกคน ปลูกง่ายมากเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การปลูกมันหวาน อุ้ย โทรศัพท์ตก การปลูกมันหวานของเรา แล้วก็รดน้ำเนาะ นำตากแดดไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาทนแล้งอยู่แล้ว นี่ก็คือได้ถุงดินหนึ่งก็ถุงละ 10 บาท เราก็ได้สี่ยอด ก็คือสี่ต้นนะคะ นี่พันธุ์ซันสวีทที่ขายในเซเว่นนั่นเอง พันธุ์นี้ เผากินจะอร่อยมากนะคะ ตัวนี้ คลิปนี้เราก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอมาเก็บผลผลิตมันหวานญี่ปุ่นกันนะเพื่อนๆ